คลิปนี้มาตามต่อเก็บเกี่ยวข้อมูลแนวทางเลขดับกันบ้างนะคะท่านผู้ชม คลิปนี้เป็นแนวทางเลขดับนะคะ หน่วยล่างดับร้อยหน่วยล่างนะคะ งวดที่ผ่านมาหลุดเด้อท่านผู้ชม หลังจากที่ทางเลขเดินมายาวมากท่านผู้ชม เมื่อวานนี้ ขอโทษพ่อแม่พี่น้อง FC เลขดับหลุดเด้อค่ะเด้อ เสียโอกาสไปหลายท่านนะคะเนาะ งวดนี้แนวทางเลขดับ ดับหน่วยล่างลาวพัฒนานะคะ งวดนี้ได้ดับ 1 เฮาอาจจะมองอีกมุมหนึ่งเป็นเลขเด่นก็ได้เด้อค่ะเด้อ เพราะว่างวดได้ดับ 8 มาเด่น 8 หลัก 10 ล่าง งวดที่ผ่านมาดับ 5 หลุดมาหลักร้อย งวดวันที่ 29 ตามต่อท่านผู้ชม ถ้าเลข 1 มานี่สิไปอยู่หลักใด ย้ำเด้อท่านผู้ชม มองอีกมุมหนึ่งให้มองเป็นเลขเด่นตามทางเลขสถิติวางมาหลายงวดแล้ว พ่อแม่พี่น้อง FC คงสิรู้ทางเลขอยู่เนาะค่ะเนาะ เอารอลุ้นท่านผู้ชม ดับหน่วยล่างลาวพัฒนาได้ดับ 1 นะคะ